ตอนที่ 1 เกิดมาทำไม หลวงพ่อคูณตอบไว้หมดแล้ว ชีวิตคนเราพอเกิดมาแล้ว มันมีคำถามมากมาย แต่คำถามที่ใหญ่ที่สุดของเราทุกคนคือ เรามาเกิดกันทำไม เกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อทุกข์หรือเพื่อสุข เกิดมาหาเงิน หรือมาเรียนรู้บางอย่างที่ลึกกว่านั้น หลวงพ่อคูณ ปาริสุทโธ ท่านตอบคำถามนี้ไว้แบบสั้นที่สุด แต่ชัดที่สุดและลึกที่สุด ท่านว่า เกิดมาใช้กรรม ทำกรรมดี แล้วก็ไป สั้นๆ เท่านี้ แต่กินใจทั้งชีวิต วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปมองชีวิตตามรอยหลวงพ่อคูณ ผ่านคำสอนที่ท่านฝากไว้ เพื่อให้เราใช้ชีวิตแบบเบา เข้าใจตัวเอง เข้าใจคน และเข้าใจความจริงของโลกใบนี้ ให้เสียงนี้เป็นเหมือนการนั่งฟังหลวงพ่อคูณในวันที่คุณเหนื่อยใจ มาฟังด้วยความสบาย อย่าเร่ง อย่ากังวล ปล่อยชีวิตให้ช้าลงสักนิด บทที่ 1 เกิดมาเรียนรู้ทุกข์ หลวงพ่อคูณเคยพูดแบบตรงๆ ว่า ความสุขมันปลอม ความทุกข์นี่ของจริง ทำไมท่านพูดแบบนั้น เพราะท่านอยากให้เราเห็นว่า ความสุขบนโลกนี้เป็นของชั่วคราว ได้มา เดี๋ยวก็หาย ได้สมหวัง เดี๋ยวก็ผิดหวังใหม่ ได้ของที่อยากได้ เดี๋ยวก็อยากได้อีก ไม่มีใครบอกว่า ฉันมีความสุขพอแล้ว ไม่ต้องมีอีก แต่ความทุกข์อยู่กับเราจริง กดเราได้จริง บีบหัวใจได้จริง ท่านจึงสอนว่า คนเราเกิดมาเรียนรู้ทุกข์ เพราะทุกข์นี่แหละทำให้คนฉลาดขึ้นได้จริง ยามเจ็บป่วย เรารู้ค่าของสุขภาพ ยามผิดหวัง เรารู้ค่าของกำลังใจ ยามสูญเสีย เรารู้ค่าของสิ่งที่เคยมี นี่คือการเรียนรู้ที่ไม่มีโรงเรียนไหนสอน แต่ชีวิตสอนเราเอง บทที่ 2 ใช้กรรมเดิมด้วยใจที่เข้าใจ หลวงพ่อคูณบอกไว้เสมอว่า กรรมเก่าแก้ไม่ได้ แต่ใช้ได้ ประโยคนี้ลึกมาก ความหมายคือ เราต้องยอมรับสถานการณ์บางอย่างในชีวิต เพราะมันเป็นผลจากสิ่งที่เราเคยทำในอดีต หรือชาติก่อน บางคนเกิดมาจน บางคนเกิดมาคนรักไม่เหลียวแล บางคนเกิดมาในครอบครัวแตกแยก บางคนทำดี แต่ถูกตำหนิ บางคนช่วยคนแล้วโดนคดโกง หลวงพ่อคูณสอนว่า อย่าโทษฟ้า อย่าโทษโลก อย่าโทษใคร ท่านว่ามันเป็นของเอ็งเอง อดีตเอ็งทำไว้ การยอมรับไม่ใช่ความแพ้ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา เมื่อเรายอมรับกรรมเก่าได้ เราก็เริ่มต้นสร้างกรรมใหม่ได้ง่ายขึ้น บทที่ 3 ทำดีแบบไม่ต้องอวด เพราะดีคือดี หลวงพ่อคูณเป็นพระที่สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล ถนน มากมายจนไม่มีใครนับได้ แต่ท่านพูดเสมอว่า ทำดีอย่าอวดเด้อ ทำแล้วลืมไปซะดีสุด เพราะอะไร เพราะถ้าเราทำความดีเพื่อให้คนชม เราจะเหนื่อย จะคอยมองตาคน คอยดูว่าคนเขาจะพูดถึงเราไหม คอยว่าคนจะตอบแทนเราไหม แต่ถ้าทำดีแบบไม่หวังอะไร ใจจะเบา เบามาก เบาจนชีวิตเรามีพื้นที่ให้ความสุขเข้ามานั่งทับ หลวงพ่อคูณเคยพูดไว้ว่า ทำดีมันเป็นของเอ็ง คนอื่นไม่ให้ เอ็งก็ได้เอง ดีแท้มันตอบแทนเราเสมอ แม้ไม่มีใครเห็น ความทุกข์ของคนอื่น ช่วยได้ก็ช่วย สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลวงพ่อคูณโด่งดังและเป็นที่รักของคนทั้งประเทศ ไม่ใช่ว่าท่านให้ของ แต่ท่านให้ใจ ทุกครั้งที่มีชาวบ้านทุกข์ขอความช่วยเหลือ แม้ยากแค่ไหน ท่านจะพูดแบบง่ายๆว่า เอ็งเดือดร้อน กูก็เดือดร้อนนำเด้ นี่คือจิตของผู้ดูแลผู้อื่นจริงๆ ไม่แบ่งชนชั้น ไม่แบ่งฐานะ ไม่แบ่งว่ารวยหรือจน ท่านช่วยหมด ท่านสอนว่า การช่วยคนไม่จำเป็นต้องใหญ่โต บางทีแค่ฟังคนที่กำลังเครียด ยิ้มให้คนที่เหงา ช่วยยกของให้คนแก่ ปลอบใจคนผิดหวัง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำบุญใหญ่กว่าการไปวัดทั้งวันเสียอีก เพราะมันเป็นบุญที่มีชีวิต เป็นบุญที่ทำกับคนตรงหน้า ไม่ใช่แค่ทำตามพิธี บทที่ 5 ชีวิตจริงไม่มีอะไรเป็นของเรา หลวงพ่อคูณถือของเก่าๆทั้งชีวิต เพราะท่านรู้ว่าของใหม่ก็ต้องเก่า ของเก่าก็ต้องพัง ไม่มีอะไรติดตัวไปได้ ท่านเคยพูดว่า ของกูไม่ใช่ของกู ของแท้จริงคือความดีเท่านั้น บ้าน รถ เงิน ทอง เราแค่ดูแลไว้ชั่วคราว วันหนึ่งเราก็วาง เหมือนเจ้าของเก่าเคยวางไว้ให้เราใช้ ถ้าเข้าใจตรงนี้ ชีวิตจะเบามาก ไม่แข่ง ไม่แย่ง ไม่กดดันตัวเองเกินไป ไม่โกรธง่าย ไม่ถือสาเกินเหตุ เพราะรู้ว่าทุกอย่างมันแค่ผ่านมา ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป บทที่ 6 พักใจไว้กับความดี ก่อนจะไปต่อตอนที่ 2 ขอให้คุณหลับตาเบาๆ หายใจช้าๆ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราได้ทำความดีอะไรให้ตัวเองหรือยัง ได้ทำดีอะไรให้คนอื่นหรือยัง ได้ปล่อยวางเรื่องที่ควรวางหรือยัง หลวงพ่อคูณสอนเสมอว่า ทำดีไว้ก่อน เดี๋ยวดีจะมาหาเอง คำนี้จริงที่สุด ฝากกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับ สาธุ